มาต่อกันอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่เป็นเรื่องทะเลาะวิวาทนะครับแต่ไปเกี่ยวข้องกับทางสสของพรรคก้าวไกลด้วยนะครับเพราะว่ามีสสพรรคก้าวไกลอยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยคือเรื่องนี้เนี่ยเริ่มต้นมาตั้งแต่มีข่าวมาตั้งแต่ช่วงเช้านะครับแต่เป็นในลักษณะของบอกว่ามีลักษณะของสส
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
ก้าวไกลเนี่ยเป็นผู้ไปทำร้ายผู้อื่นนะแต่ว่ามีการแถลงมีการนำเสนอข่าวกันไปมาไปมาทำให้ในท้ายที่สุดเนี่ยก็
อา
จะมีการนำเสนอข่าวในลักษณะที่ว่าเป็นลักษณะของการป้องกันเพื่อนที่ไปร่วมรับประทานอาหารด้วยกันในวันนั้นนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลท้ายที่สุดนะครับทางสสของพรรคก้าวไกลก็มีการโพสต์ยอมรับผิดนะครับแล้วก็ขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับโดยจะถือว่าเหตุการณ์นี้เป็นบทเรียนครั้งสำคัญในการแก้ปัญหาด้วยการไม่ใช้ความรุนแรงครับ
อืม ครับ
ไปดูภาพนะครับนี่เป็นภาพที่ปรากฏนะภาพนี้ได้จากกล้องวงจรปิดของทางร้านอาหารแห่งหนึ่งย่านเอกมัย 12 นะครับเขตวัฒนาได้ถูกเผยแพร่ออกมาในสังคมออนไลน์นะครับพร้อมกับให้ข้อมูลว่าชายที่สวมเสื้อกั๊กนะฮะ
ครับ
จะถูกนี่นะคนที่ถูกตบศีรษะเนี่ยแล้วก็มีการตอบโต้กันจนมีเรื่องทะเลาะวิวาทนะครับคนที่ใส่เสื้อกั๊กนี้ก็คือคุณจรยุทธ์จตุรพรประสิทธิ์นะเป็นสสกทมนะครับเขต3ยานนาวาบางคอแหลมของพรรคก้าวไกลแล้วเหตุการณ์นี้นะครับทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงพฤติกรรมดังกล่าวส่วนหนึ่งเนี่ยมองว่าเป็นการป้องกันตัวนะครับขณะที่อีกมุมหนึ่งก็มองว่าแม้ว่าเป็นฝ่ายที่ถูกกระทำก่อนและมีเจตนาที่จะไปปกป้องเพื่อนผู้หญิงนะแต่การใช้ความรุนแรงในการแก้ปัญหาแล้วในฐานะที่เป็นบุคคลสาธารณะถือว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมครับ
อา ครับ ทีนี้เจ้าตัวเองได้มีการโพสต์นะฮะเล่าเรื่องผ่าน Facebook ส่วนตัว บอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยตัวเองไปดื่มกินที่ร้านอาหารที่ซอยเอกมัยซึ่งเป็นร้านประจำพร้อมกับเพื่อนอีกหลายคนระหว่างร้านปิดแต่ว่ายังไม่ได้ออกจากร้านก็คือรอออกจากร้านมีชายคนหนึ่งที่เห็นในภาพสักครู่ก็คือเป็นชายเสื้อสีดำเนี่ย
ครับ
เดินเข้ามานั่งคุยที่โต๊ะจากนั้นได้ลุกขึ้นและจังหวะที่ลุกถ้าดูตามคลิปเนี่ยจะเห็นว่าชายคนนั้นถีบเก้าอี้ก่อนออกเดินไปไม่นานชายคนดังกล่าวกลับมาที่โต๊ะแล้วก็เริ่มมีท่าทีคุกคามใส่น้องผู้หญิงที่ใส่เสื้อสีฟ้าที่นั่งอยู่ข้างๆเนี่ยนะฮะ
ครับ
อย่างแรงเลยทีเดียวพอลุกขึ้นเท่านั้นนะฮะชายคนดังกล่าวได้ต่อยเข้าที่หน้าผมทีนึงผมจึงได้ตอบโต้ตามสัญชาตญาณที่ถูกทำร้ายร่างกาย โดยเรื่องราวทั้งหมดจบลงกันในคืนนั้นไม่มีการดำเนินคดีจากทั้งสองฝ่ายแต่ยอมรับว่าการกระทำของผมนั้นไม่ถูกต้องไม่ควรใช้ความรุนแรง ผมยอมรับผิดและต้องขอโทษประชาชนที่ไว้วางใจและเลือกผมเข้ามาเป็นผู้แทนราษฎรบทเรียนครั้งนี้เป็นบทเรียนที่สำคัญมากนะฮะ
แต่สิ่งที่สร้างความเข้าใจผิดนะครับก็คือมีกรณีสำนักข่าวแห่งหนึ่งนะครับลงข่าวบิดเบือนข้อเท็จจริงโดยที่ไม่ได้ติดต่อสอบถามมานะครับส่งผลให้เกิดความเข้าใจผิดไปมากจึงขอให้ทางสำนักข่าวดังกล่าวเนี่ยเผยแพร่ข้อเท็จจริงที่ได้ชี้แจงใหม่ในวันนี้และก็ขอบคุณสื่อมวลชนทุกคนทุกสำนักที่ติดต่อเข้ามาแต่นะทางคุณจรยุทธ์เองก็บอกว่าเขาจะชี้แจงครั้งเดียวในโพสต์นี้และจะไม่ขอให้สัมภาษณ์เพื่อขยายความเรื่องนี้อีกนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าไม่ได้ให้ประโยชน์อะไรต่อพี่น้องประชาชนครับสำหรับเรื่องนี้ครับ
อืม อืม